ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คนเล่าผี เรื่องปอกแอปเปิลหน้ากระจก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณโบ คุณโบเล่าว่า เมื่อสมัยยังเรียนมหาวิทยาลัย เราก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ดูดี แต่เราก็ยังไม่เคยมีแฟนเลย อาจจะเป็นเพราะเราช่างเลือกก็ได้ในตอนนั้น วันหนึ่ง เราไปที่ห้องสมุดกับเพื่อนอีกสองคน เพื่อนเราคนหนึ่งก็ไปอ่านเจอเรื่องของความเชื่อแปลกๆที่ว่า ถ้าจุดเทียนและปอกเปลือกแอปเปิลหน้ากระจกตอนเที่ยงคืน จะเห็นเนื้อคู่ในกระจกโดยที่จะต้องปอกแอปเปิลไม่ให้ขาดเลยในครั้งเดียว ฟังแล้วทุกคนก็หัวเราะ และบอกให้เราลองกลับไปทำดู เผื่อจะได้รู้ว่าแฟนจะหน้าตาเป็นยังไง ในใจเราก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่คืนนั้นเราก็ลองทำเล่นๆดู โดยที่จุดเทียนหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง และเตรียมมีดมาปอกเปลือกแอปเปิล พอนาฬิกาเป็นเวลาเที่ยงคืน เราก็เริ่มปอกเปลือก ซึ่งเราเป็นคนปอกเปลือกแอปเปิลได้อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราที่จะปอกเปลือกออกทั้งหมดให้ไม่ขาด เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จ เราก็เงยหน้ามองที่กระจก แต่สิ่งที่เห็นคือตัวเองไม่ได้มีอะไร ซึ่งเราก็คิดในใจว่าก็มันเป็นแค่ความเชื่อ มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วเราก็เข้านอน วันต่อมาเราตื่นขึ้นมาเพื่ออาบน้ำเตรียมตัวไปมหาลัย ตอนอาบน้ำเราก็สังเกตเห็นที่ต้นแขนมีรอยเขียวช้ำ แต่ไม่เจ็บปวดอะไร ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจ และในแต่ละวันทุกเช้า เราก็เห็นรอยเขียวช้ำขึ้นเพิ่มตามต้นขา ไหล่ คอ หน้าอก จนกระทั่งเพื่อนทักว่าทำไมช่วงนี้เราดูหน้าโทรม เหมือนคนไม่ได้นอนเลย เราเลยเล่าเรื่องรอยช้ำให้เพื่อนฟัง แต่ไม่ให้บอกใคร จนเพื่อนเราก็เป็นห่วง และบอกว่าจะมานอนเป็นเพื่อนด้วย คืนนั้น หมวยเพื่อนเราก็มานอนด้วยที่บ้าน และหมวยยังแซวอยู่เลยว่ามีเทียนหน้ากระจกด้วยอย่าบอกนะว่าปอกเปลือกแอปเปิล เราก็ไม่ได้ตอบอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น เราตื่นขึ้นมา เราเห็นหมวยนั่งมองเราสีหน้าไม่ค่อยดีเลย คำแรกที่หมวยพูดคือ แกต้องไปวัดเดี๋ยวนี้เลย เราก็งง หมวยพาเราไปวัดใกล้ๆมหาวิทยาลัย พร้อมกับขวัญเพื่อนอีกคน ที่หมวยโทรเรียกมา เมื่อพวกเราไปพบกับพระรูปหนึ่ง ท่านถามเราคำแรกเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมมีวิญญาณผู้ชายเกาะหลังมาด้วย เราตกใจมาก และตอนนั้นเพื่อนเราก็เล่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนให้พระท่านฟัง เห็นเงาผู้ชายร่างใหญ่กำลังทำท่าร่วมรักกับเราอยู่ เราตกใจแทบช็อก ทุกวันนี้เราต้องเข้าวัดทุกอาทิตย์ เพื่อมาทำบุญให้ดวงวิญญาณและทำพิธีสะเดาะเคราะห์ หลังจากนั้นเราก็ไม่เจอเรื่องน่ากลัวแบบนั้นอีกเลย